สวัสดีค่ะเด็กๆ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูไอซ์จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับหน่วยตัวเรา และก็จะพาเด็กๆไปนับตัวเลขกันด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาร้องเพลงตาหูจมูกกันก่อนดีกว่าค่ะ อ่าเดี๋ยวเด็กๆลองจับที่ตาสิคะไหนตาของเรา อ่า ตาของเราอยู่นี่ หูล่ะคะ หูเรามีสองหูอยู่นี่ค่ะ ส่วนจมูก นี่ อ่าเดี๋ยวเด็กๆร้อง เดี๋ยวดูครูไอซ์ก่อนรอบนึงนะคะ ว่าเพลงจะเป็นทำนองนี้ เดี๋ยวเราจะมาฝึกร้องไปด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม ตาหูจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหูจับหูตาจมูก อ่า เพลงจะเป็นทำนองนี้นะคะ อ่าเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆลองทำไปพร้อมครูไอซ์เลยนะคะ ระดับที่หนึ่งเราก็คือจับตา อันที่สองจับหู อันที่สามจับจมูก จับให้ถูก จับจมูก ตา หู อ่า จับใหม่ให้เด็กๆชูมือนะคะ จับใหม่จับให้ฉันดู จับใหม่จับให้ฉันดู จับจมูก ตา หู จับหู ตา จมูก ได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองทำพร้อมกันไปอีกรอบนึงนะคะ เด็กๆทำพร้อมไปกับครูไอซ์เลยนะคะ ตาหูจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหูจับหูตาจมูก อ่า มีใครจับผิดกันหรือเปล่า อ่า เมื่อเรารู้บางส่วนของร่างกายก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ครูไอซ์มีเพลงน่ารักน่ารักมาให้เด็กๆฟังเกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ อ่า เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่คือแขนของฉันนะ นี่ศีรษะ นี่เรียกว่าขาและนี่เรียกหัวไหล่ ต่ำลงไปข้างล่างนะ เรียกว่าเท้า และนี่คือเอว เอาไว้โยกไปมา นี่คือแขนของฉันนะ นี่ศีรษะ นี่เรียกว่าขาและนี่เรียกหัวไหล่ ต่ำลงไปข้างล่างนะ เรียกว่าเท้า และนี่คือเอว เอาไว้โยกไปมา
ร่างกายของฉัน เรามาดูกันดีกว่าว่าร่างกายของเรานั้น มีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะ เห็นเส้นไหมชี้ไปที่ไหนเอ่ย เส้นชี้ไปที่ผมของเราถูกต้องค่ะ ต่อมาหู จมูก คอ คิ้ว ตา ปาก มือ ขา และเท้าค่ะ เป็นคำศัพท์ง่ายๆที่ครูไอซ์จะมาสอนเด็กๆค่ะ ภาพแรกเห็นไหมคะลูกศรชี้ไปที่ไหน ที่ผม ถูกต้องค่ะ ภาพนี้ คือผม ภาษาอังกฤษอ่านว่า hair ผม hair ผม ผมเราเอาไว้ใช้ทำอะไรนะคะ อ่า ผมมีไว้ปกปิด ศีรษะของเรานะคะ เพื่อให้เรา เพิ่มความสวย ความหล่อ ความน่ารักเพิ่มขึ้นค่ะ ต่อมา ตา ตา ภาษาอังกฤษอ่านว่า eye เด็กๆอ่านไปพร้อมๆครูไอนะคะ eye ตา ตาเราใช้ทำอะไรเอ่ย ตาเราใช้ดู ใช้อ่านหนังสือใช่ไหมคะ ใช้มองถนน มองเส้นทาง มองสิ่งต่างๆรอบตัวเราเลย เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ เด็กๆเห็นหรือเปล่า ภาพนี้คือภาพอะไร จมูกนั่นเองค่ะ จมูกภาษาอังกฤษอ่านว่า nose nose จมูก จมูกเราไว้ทำอะไรคะ อ่า จมูกเราเอาไว้สูดดมกลิ่นใช่หรือเปล่า อ่า ใช่แล้วค่ะ ต่อมาปาก ปาก ภาษาอังกฤษอ่านว่า mouth mouth ปาก ปากเราใช้ทำอะไรนะคะ ปากเรามีหน้าที่ไว้พูด อ่า แล้วก็รับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ต่อมาหู หู ภาษาอังกฤษอ่านว่า ear ear หู หูของเด็กๆมีกี่ข้างคะ ไหนเด็กๆลองจับหูตัวเองสิคะ อ่า หูเรามีสองข้าง หูมีหน้าที่ไว้ทำอะไรนะคะ เด็กๆทราบหรือเปล่า อ่า หูมี มีหูไว้ฟังนั่นเอง ต่อมาคอ คอ ภาษาอังกฤษอ่านว่า neck neck คอ คอมีหน้าที่รับน้ำหนักของศีรษะของเรานั่นเองค่ะ ต่อมามือ มือ ภาษาอังกฤษอ่านว่า hand hand มือ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ hand มือ เก่งมากค่ะ มือของเรามีกี่มือคะ มีสองมือ นะคะ มือมีหน้าที่ทำอะไรเอ่ย อ่า มือมีหน้าที่ไว้หยิบจับสิ่งของนั่นเอง ต่อมา ขา leg ขา เด็กๆอ่านตามไว้นะคะ leg ขา ขา เราเอาขาไว้ทำอะไรคะ อ่า ขาจะเชื่อมต่อกับเท้าของเรา ซึ่งเราจะใช้ส่วนนี้ไว้ทำหน้าที่อะไรเอ่ย ไว้เดินนั่นเองค่ะ ถ้าเราไม่มีขา เราไปไหนมาไหนได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่หรือเปล่า อ่า เก่งมากค่ะ นี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยตัวเราไปแล้วนะคะ ต่อมาครูไอซ์มีเสริมคณิตคิดสนุกมาให้เด็กๆได้ลองคิดไปพร้อมๆกับครูไอซ์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ วันนี้ครูไอซ์จะสอนเด็กๆนับเลขกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงนับเลขกันเลยดีกว่าค่ะ
นิ้วมือของฉันนั้นมีสิบนิ้ว บอกมือพริ้วนับนิ้วสิงามตา หนึ่งสองสามสี่และห้า หกเจ็ดแปดเก้าและสิบ นิ้วมือของฉันนั้นมีสิบนิ้ว บอกมือพริ้วนับนิ้วสิงามตา หนึ่งสองสามสี่และห้า หกเจ็ดแปดเก้าและสิบ
เด็กๆฟังเพลงนับเลขกันไปแล้ว เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย อ่า ตัวเลขนะคะ เราจะมีเลขอาราบิก และเลขไทยค่ะ วันนี้ครูไอซ์จะมาเสริมคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้เด็กๆด้วยนะคะ เรามาฝึกอ่านนับตัวเลขไปพร้อมๆกัน และสัปดาห์หน้าครูไอซ์จะพาเด็กๆลองบวกเลขไปพร้อมๆกับครูไอซ์นะคะ สัปดาห์นี้เรามานับเลขกันก่อนดีกว่า ไปนับเลขกันเลยค่ะ เด็กๆสังเกตภาพสิคะ ว่ามีผลไม้อยู่กี่ลูก หนึ่งลูกใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ในภาพคือผลไม้อะไรเอ่ย แตงโมมีอยู่หนึ่งลูก ภาษาอังกฤษอ่านว่า one one หนึ่ง อ่าเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับครูไอซ์นะคะ one หนึ่ง เก่งมากค่ะ ภาพมีผลไม้อยู่กี่ลูกคะ มานับไปพร้อมๆกับครูไอซ์นะคะ หนึ่ง สอง มีกี่ลูกคะ สองลูก มาอ่านคำศัพท์ไปพร้อมๆกับครูไอซ์นะคะ two two สอง ไหนเด็กๆลองอ่านสิคะ เก่งมากค่ะ ในภาพคือผลไม้อะไรนะคะ ฝรั่งใช่หรือเปล่า อืม เรามานับไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ฝรั่งลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สาม เรามีฝรั่งกี่ลูกคะ สามลูก ภาษาอังกฤษอ่านว่า three three เด็กๆอ่านตามครูไอซ์นะคะ three สาม three สาม เก่งมากค่ะ เด็กสังเกตภาพสิคะ นับไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามีองุ่นอยู่ สี่ลูกค่ะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษอ่านว่า four four สี่ เด็กๆอ่านตามครูไอซ์นะคะ four สี่ เก่งมากค่ะ แอปเปิลไปพร้อมๆกันนะคะ แอปเปิลลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สี่ และลูกที่ห้า แอปเปิลมีกี่ลูกคะ ห้าลูก ภาษาอังกฤษอ่านว่า five five ห้า เด็กๆอ่านตามครูไอซ์นะคะ five ห้า เก่งมากค่ะ ต่อมา ผลไม้อะไรเอ่ย กล้วยใช่ไหมคะ อ่า เรามานับกล้วยไปพร้อมๆกันนะคะ กล้วยหวีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า กล้วยมีอยู่กี่หวีคะ หกหวีใช่หรือเปล่า ถูกต้องแล้วค่ะ กล้วยมีหกหวีนั่นเอง ภาษาอังกฤษอ่านว่า six six หก เด็กๆอ่านตามครูไอซ์นะคะ six หก เก่งมากค่ะ ต่อมาส้ม เรามานับส้มกันเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด ส้มมีเจ็ดลูกค่ะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า seven seven เจ็ด อ่านเด็กๆอ่านตามครูไอซ์นะคะ seven เจ็ด เก่งมากค่ะ สตรอเบอรี่ เรามานับสตรอเบอรี่ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่ามีอยู่กี่ลูก สตรอเบอรี่ลูกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สตรอเบอรี่มีอยู่กี่ลูกคะ แปดลูก ภาษาอังกฤษอ่านว่า eight eight แปด อ่าเด็กๆมาอ่านพร้อมครูไอซ์นะคะ eight แปด เก่งมากค่ะ ต่อมา สับปะรด มานับกันเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ภาษาอังกฤษอ่านว่า nine nine เก้า เด็กๆอ่านตามครูไอนะคะ nine เก้า เก่งมากค่ะ ต่อมา ทุเรียน ใครชอบกินทุเรียนบ้างเอ่ย มีทุเรียนมากมายเลย เรามาลองนับกันเลยดีกว่า ทุเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ทุเรียนมี สิบ ลูกนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า ten ten สิบ อ่า เด็กๆอ่านไปพร้อมครูนะคะ ten สิบ อ่า เก่งมากค่ะ สัปดาห์นี้เราก็ได้ รู้จักร่างกายของเราไปแล้ว และได้ฝึกนับเลขไปแล้วด้วย สัปดาห์หน้าครูไอซ์จะพาเด็กๆมาบวกเลขไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย